สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีคนถามนะคะ inbox มาถามว่าที่บอกว่าเอาท่อนแบ่งท่อนมาขยายเนี่ยทำกันยังไงนะคะเอ่อแล้วมันงอกจริงไหม ยามมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ วันนี้เนี่ยคือยาได้ต้นไม้นะคะ เป็นพวกอโกนิมานะคะ นี่นะคะ เป็นพวกอโกนิมาพวกตระกูลอยู่เดียวกันกับเอ่อ น่าจะเป็นพวก เศรษฐีวินสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหรือเป็นสาวน้อยปะแป้งนะคะ วันนี้มีอโกนิมาหลายแบบเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ยาค่อนข้างที่จะต้อง ได้มาก็เลยจะต้องทำ ทำการชำไว้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แต่พอได้มาถึงกลางคืนอย่างนี้ก็คือต้อง ต้องทำไว้เลยค่ะทุกคนก็คือนี้เลยค่ะเคล็ดลับนะคะ เห็นไหมคะทุกคนยาก็ตัดท่อนนะคะ อันนี้คือส่วนยอดนะคะ ยาตัดแล้ว แล้วเดี๋ยวยาก็ จะทำการชำเหมือนกัน เคล็ดลับที่ยาบอกค่ะทุกคนนี่ตัดท่อนให้ได้ปริมาณที่ ประมาณท่าสองท่อนหรือสามท่อนเห็นไหมคะทุกคน แล้วแต่ว่าเรา กลัวจะเน่าเหรอ บอกเลยค่ะ วิธีที่ยาทำเนี่ยไม่เน่าแน่นอนค่ะ คือหนึ่งนะคะ ยาอยากให้ นี่ค่ะ เจ้านี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวยาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคนยาก็จะหั่นท่อนแบบนี้ละค่ะ ยาจะให้เหลือประมาณสักสองหรือบางคนอาจจะให้เหลืออย่างละท่อนก็ได้ ซึ่งต้องดูด้วยนะคะว่าหากเขาไม่แก่เนี่ยยังไงก็ อย่าอย่าตัดเหลือน้อยนะคะ อันนี้ยาจะตัดให้เหลือประมาณ สักรวมแล้วก็จะเป็นอันนี้คือสองท่อนครึ่งนะคะ หรือสามเห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะมีตายอดเห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เขายอดจะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมคะ เนี่ย ยาจะให้เหลือสักสองตาเพื่อที่เขาจะเผื่อไว้ นะคะ เพราะว่าการที่เราไอ้นี่ชำในกระถางใช่ไหมคะ พื้นที่ก็จะเหลือประมาณนี้ นะคะ ให้เหลือ ดังนั้นสิ่งที่มันโผล่ขึ้นไปเนี่ย พอทับพวกนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นยอดแทงขึ้นมา หากดินลดลงแต่ยังไงเวลาเราเปลี่ยนกระถางค่ะ ทุกคนเขาก็จะสวยเอง ซึ่งตอพวกนี้เราต้องเผื่อเอาไว้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วทีนี้ทำยังไงคะ มันถึงจะไม่เน่า ยาบอกไว้เลยนะคะ คือถ้าสมมติว่าตอนเย็นมาเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราได้เราตัด ปุ๊บนี่นะคะ ทุกคน ใช้วิธีแบบนี้เลยค่ะ ใช้ปูนแดงนะคะ ป้ายเขานะคะ เดี๋ยวยาจะป้ายให้ดูนะคะ ทุกคน ก็คือป้ายเขาทิ้งไว้เลยค่ะทุกคน ทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยค่ะทุกคนให้เขาแห้งสนิทนะคะ บอกเลยถ้าเราทาไว้แป๊บเดียวอ่ะยังไงอ่ะพอเราไปลงวัสดุปลูกนะทุกคนยังไงก็เน่าค่ะ ดังนั้น มันจะเกิดเชื้อราแล้วไอ้ปูนแดงนี่นะคะเขาจะไปเคลือบผิวไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยเชื้อราป้องกันเชื้อติดเชื้อราได้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราจะทาไว้แบบนี้นะคะยาอยากยาแนะนำเลยค่ะ เคล็ดลับนี้ยาใช้มานานแล้ว ก็คือทิ้งไว้เลยค่ะทั้งคืนมันจะแห้งนะคะ หรือหากเป็นกลางวันค่ะตอนเช้าเนี่ยให้ทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมงยาอยากให้ทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมง ถ้าเป็นกลางวันไม่มีฝนไม่มีอะไรค่ะแดดจัด แล้วเราวางไว้ในสภาวะปกติเจอลมเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะไอร้อนบ้าง คืออย่างน้อยสามชั่วโมงบอกเลยนะคะ เวลาลงชำปุ๊บเนี่ย คือ ไม่เน่าแน่นอนค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ก็คือเราก็จะใช้วิธียาใช้วิธีแบบนี้ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเวลาเราชำนะคะทุกคนก็คือใช้กากมะพร้าวนะคะ แช่น้ำอย่างที่ยาบอกค่ะ ที่ยาเคยทำเคล็ดลับเอาไว้แล้วนะคะ ในการใช้กากมะพร้าวต้องแช่อย่างน้อยสามชั่วโมงเป็นขึ้นเป็นต้นไปนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีคือหนึ่งคืนสามคืนยิ่งดีค่ะทุกคนก็คือมาชำเขานะคะ เดี๋ยวยาจะให้ดูนะคะที่ยาชำไปแล้วเห็นไหมคะทุกคนงอกแน่นอน ทุกคนคะอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นสาวน้อยป่าแป้งที่แบบว่าค่อนข้างจะด่างสวยมากนะคะ เป็นพันธุ์ที่ยาอันนี้ไว้ตอนนั้น ต้นเขาค่อนข้างที่จะแก่มากแล้วใบเขาจะไม่สวยดังนั้นเราต้องมาชำกิ่งเขาเห็นไหมคะแล้วยาก็ทำวิธีอย่างที่ยาบอกค่ะไปก่อนหน้านี้คือยาจะตัดท่อนเสร็จแล้วนะคะ ยาก็จะ ทาปูนแดงแล้วก็ผึ่งไว้เลยค่ะ ถ้ายาตัดตอนเย็น ก็คือทิ้งไว้เขาทั้งคืนเขาก็จะแห้งแล้วตอนเช้ามายาก็จะชำ หรือใครทำตอนกลางวันก็คือต้องทาปูนแดงทิ้งไว้ตอนเช้านะคะ อย่างน้อยสามชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็มาชำค่ะทุกคนยังไงก็ไม่เน่าและที่สำคัญงอกเร็วด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ยาได้ทำการทดลองให้ดูแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แตกดีมากเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตาเท่าไหร่ เห็นไหมคะ อันนี้มีตาสองตาเห็นไหมคะ เขาก็จะงอกสองตาขึ้นมาเลย นี่เห็นไหมคะทุกคน อ่า แล้วทีเนี้ยหากเขา ขึ้นบำรุงดีๆต่อไปเราแยกกระถางใบเขาก็จะสวยงามมากเลยค่ะ ต้นเก่าอย่าทิ้งนะคะทุกคน มาทำแบบนี้นะคะ แล้วจะได้ต้นใหม่ที่สวยงามนะคะ ได้ต้นใหม่ๆมาประดับบ้านกันค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้ ต้นเนี่ยเกิดขึ้นไวงอกไวนี่เลยค่ะ น้ำชูกำลังนะคะหนึ่งฝานะคะ ผสมกับน้ำเนี่ยหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ลดน้ำทุก อย่างน้อยก็คือ สองสาม วันครั้งนะคะ บอกเลยได้ผลแล้วแตกหน่อเร็วมากค่ะ อย่าลืมไปลองใช้เคล็ดลับนี้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามให้กำลังใจยาด้วยนะคะ ครั้งหน้ายาจะมาบอกเคล็ดลับอะไร อย่าลืมมารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ